1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จังหวัดชุมพร 67 ผลิตภัณฑ์ ประเภทของใช้ 114 ผลิตภัณฑ์
กลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP ทุกท่านรวมทั้งสื่อมวลชน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ก็มีการ สิ่งที่เป็นทุเรียนเป็นต้นนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองของจังหวัดชุมพรก็มีความหลากหลายในขณะนี้ ก็เรียนว่าสิ่งต่างๆที่ท่านได้พัฒนา
ต่อไปนะครับประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับจะได้ประกอบพิธีเปิดประตูสู่ดีที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรและพื้นที่ภาคใต้ของเรานะครับสำหรับการประกอบพิธีเปิดงานนั้นนะครับก็จะมี ลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับซึ่งในวันนี้นะครับตั้งอกตั้งใจรับกุญแจประตูสู่ภาคใต้นะครับให้ประธานซึ่งผู้ที่เชิญกุญแจมานะครับคุณวิชิตกัลยาณวัฒน์นะครับพัฒนาการอำเภอทุ่งตะโกครับข้าราชการต้นแบบคนดีสีแผ่นดินปีที่2ในมาดลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะครับนำกุญแจเมืองกุญแจประตูสู่ภาคพิธีเปิดงานในวันนี้ครับเราก็รวมจิตรวมใจนะครับได้สัมผัสบรรยากาศพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการพร้อมๆกันครับ
ใช่ค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านพัฒนาชุมชนจังหวัดไทยเปิดประตูสู่ภาคใต้ของเรานะครับเปิดออกมาเจอจังหวัดชุมพรของเรานี่แหละครับ
ใช่ค่ะก็เป็นแลนด์มาร์คนะคะ
บรรยากาศด้านหลังนะครับก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดชุมพรมาสี่นะครับครับในลำดับนี้รบกวนท่านประธานนะครับอย่าเพิ่งกลวยเล็บมือนาง
ใช่ค่ะ กาแฟ
นะครับกาแฟทุเรียนนะครับมีให้ครบครันเลยทีเดียวลำดับนี้บอกว่าวันนี้สิ้นเดือนด้วย
ค่ะ ใช่นะคะ
<laughs> เงินเดือนออก
มีงบไปพอดีเลยนะคะ
นะครับ
ใช่ค่ะชมไว้ชิมช็อปเรียบร้อยนะคะเราซื้อของ
ครับของท่านประธานในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับได้ไปเยี่ยมชมสินค้าOTOPทั่วไทย พัฒนาการอำเภอทุ่งตะโกให้เสมอเลยครับ โอ้ ครับนี่เพื่อสุขภาพเลยครับที่ว่าการ นะครับท่านที่สนใจกาแฟจาก Coffee Farm นะครับ Coffee Farm ครับ นี่เป็นรสชาติกาแฟโบราณนะครับเอาสูตรต้นตำรับเลยนะครับ สินค้านะครับเลือกซื้อเลือกหาไม่ต้องกังวลใจนะครับเผื่อท่านชื่นชอบสินค้าประเภทไหนแบบไหนนะครับก็จะให้
หาซื้อที่เทศบาลไม่มีขาย เจอ โรงงานแล้วไม่เห็นใจคุณชุมพรไง